โอเค สวัสดีกันด้วย อยู่กับผมพีวันนี้จะมา Review ของกินในเซเว่น คลิปนี้ผมก็กลับมาจากรอดอนะ แล้วก็โหดูดิ <laughs> ร้อนไปหมดเลยแฮะ ซึ่งโหเหนื่อยมากดู ผมก็เปียกนะครับ แล้วก็โหหน้าก็ไปล้างมาเลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าสระผมแล้วก็ล้างหน้าไปด้วยนะโหจะได้สดชื่นเลยนะครับผมก็ เหนื่อยมากครับวันนี้เลยนะ ก็โอ้โห เป็นอะไรแบบเหนื่อยมากๆเลยเนี่ยสุดๆเลยนะผมก็กลับมาก็เนี่ย ได้พักผ่อนอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เต็มที่แล้วนะเพื่อมาถ่ายคลิปในวันนี้ครับ Review ของกินในเซเว่นนะครับ ก็หันกล้องไปเลยอิชิตันกินที600 มิลลิลิตรนะคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ เพราะว่ามีคนแบบกินเยอะเลยนะกับอิชิตันเนี่ยก็แบบคนกินแบบ มากมายเลยนะครับ ก็แบบไม่ต้องดูข้างหลังเลยแล้วนะก็แบบน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับผม
Okay.
อ่าฮะ600 มิลลิลิตรนะครับ ก็ในราคา25 บาทนะครับ แล้วก็ลืมถ่ายรูปมาอีกแล้ว <laughs> ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นไปกินโชว์และ Review กันว่าคุ้มค่าสักแค่ไหนกันเชียว นี่นะ ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะครับ เคยกินมากมายเลยนะเพื่อนๆทุกคนนี่กับอิชิตันนะครับ แล้วมันก็เพิ่มขนาดมาแล้วนะครับมันจะคุ้มค่านะครับ ถ้าเราไม่กินนะครับผมก็กินซะเลยนะเปิดฝาครับ ใช่แล้วครับ ไม่ต้องดมอะไรแล้ว ก็แบบอิชิตันนั่นแหละ แล้วก็เพิ่มขนาดนั่นแหละครับ ที่เพื่อนๆทุกคนเขาชอบกินกันนะ ผมได้ทำการ เตรียมน้ำแข็งมาด้วยนะนี่นะ <laughs> โอเค มันจะเป็นยังไงนั้นไปกินและดื่ม ไม่ต้องพูดอะไรมากมายครับ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเคยกินกันแล้ว ก็เป็นน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองนะ แต่ว่าที่มันให้คุ้มค่ามานี่ก็ต้องเตรียมน้ำแข็งมานะครับเดี๋ยวมันก็ต้องสดชื่นแน่นอน <laughs> ไปกินครับ สดชื่นนะครับ รีวิวนะคงไม่ต้องพูดอะไรมากมายแล้วเพราะเพื่อนๆเคยกินกันนะครับผมเพื่อนๆทุกคนก็เคยดื่มเคยกินเจ้าอิชิตันมาแล้วนะครับแต่ผมจะให้รสชาตินะผมให้9เลยนะครับแล้วก็บวกอีก 0.5 นะครับเพราะว่าเพิ่มขนาดแบบคุ้มค่าเลยนะครับผมก็สามารถปรับเป็น10ไปเลยนะฮะเป็น น้ำชาที่แบบคุ้นเคยกันแล้วใช่ไหมเพื่อนๆทุกคนใครที่ยังไม่ลอง แบบ25 บาทก็ลองไปซื้อกันได้นะนี่ครับขวด25 บาทก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับต่างจาก20 บาทที่แบนๆนะครับแบบ อย่างนั้นก็ให้น้อยนะแต่อันนี้25 บาทให้เยอะครับซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ฮะทั่วสาขาเลยนะครับโอ้โหมันก็มีทั่วสาขาเลยอิชิตันนะว่าเป็นยี่ห้อดังเลยนะครับ น้ำชาแบบอร่อยมากเลยนะคือแบบเราทุกคนก็ซื้อมากินชอบกินกันอยู่แล้วนะครับผมก็อันนี้ในราคา25 บาทซึ่งมันก็คุ้มค่านะ600 มิลลิลิตรเนี่ยก็แบบ โอ้โหดูสิ แบบคุ้มค่าปะล่ะเขาให้เยอะนะครับฮะก็ลองไปซื้อกินนะครับในตู้น้ำของที่เป็นประเภทน้ำชากันได้เลยนะครับเรียกได้ว่าให้มาคุ้มค่าสุดๆไปเลยโอ เคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามเลยนะครับผมวันนี้ครับก็ไปแล้วสวัสดีครับ เย้